วันนี้เราเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางข้างล่างนะคะ รถตู้เวนจูรี่เข้ามามีปัญหาคือประตูตกนะคะ ประตูฝืด ลูกปืนมีเสียงดังนะคะ แล้วก็เปิดยากค่ะ เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าทั้งเซตนะคะ ชุดลูกปืนเสริมราง เปิดเด้งๆลื่นๆ ประตูเบามือค่ะ ลูกค้าที่เริ่มมีปัญหานะคะ ประตูตก ลูกปืนแตก ฝืดหนักมือ สนใจที่อยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้านโทรนัดหมายได้เลยนะคะ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ 0836088787 0860862877 ช่างวิเชียรสนามหลวง 2 พุทธมณฑลสาย 3 ทวีวัฒนาซอย 9 ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ